โอ้ย <laughs> เอ้ย ลูกสาวใครเนี่ย โอ้โห เอาอีกแล้ว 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 แสบจริงๆ เขาหยอกกันนะคะ เขาน่ารักมากเลยอะ หยอกกันแล้วก็ปั้มกันนะคะ ใบตองใบตาลน่ารักมากๆเลยลูก เฮ้ย เป็นภาพที่น่ารักอีกแล้วนะคะ เด็กๆทั้งหลาย แม่ก็แบ่งเวลามานั่งเฝ้าทางนี้ด้วยนะคะ มาทำงานทางนี้แล้วก็อยู่เฝ้าทางนี้ พี่ต้อม พี่ต้อมครับ พี่ต้อม มานั่งพิจารณา <laughs> มานั่งพิจารณา มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พิจารณาดูว่าจะขึงสแลนตรงโน้นดีไหมเพื่อกันแดดส่องนะคะ แล้วก็เปิดตรงนี้ขึ้นให้เด็กๆได้ดูธรรมชาตินะคะ กันแดด กันแดดเข้ามานะคะ เดี๋ยวให้พี่เคนขึงสแลนฝั่งโน้นให้ นกมาอีกแล้วนะคะ นี่มีนกมานะคะ เป็นภาพและบรรยากาศดีมากๆเลย แบบ เด็กๆมีความสุขอะ่ะ นี่ใครเนี่ย ดูน่ะ นั่งตักแม่ นี่ใคร โอเลี้ยงนะคะ นั่งตักแม่ อ้อนแม่ โอเลี้ยง วิเศษหลับนะคะ มาแล้ว มาแล้ว นกมาแล้ว นกมาแล้ว ส่องนก นกมาแล้วนะคะ นี่ มาเจอบรรยากาศดีๆ อยากไลฟ์สดให้ดูจังเลยเนี่ย อยากไลฟ์สดให้ดูจังเลย นี่ มะลิก็มานะคะ มะลิ นกมาใกล้นะคะ นกมาใกล้ นี่นี่นี่นกมาใกล้นี่ นี่ยายใบตองกำลังจะจับนกนี่นกมาใกล้ บินมาใกล้เพราะนกเขาไม่กลัวไง เพราะว่าเด็กๆอยู่ในบ้านกันไง นกก็เลยไม่กลัวนะคะ โอ้ย เป็นภาพที่น่ารักมากเลย หาดูยากมากเลยนะคะ ในช่องของแม่เกียงนะ <laughs> เฉพาะในช่องของแม่เกียงนะคะ หาดูยากมากนะที่จะเจอภาพแบบเนี้ย นั่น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  เป็นธรรมชาติที่น่ารักมากๆเลย เอฟ ซี บอกจะส่งต้นไม้มาปลูก มันคงจะมุนอุ้ยปุ้ย มุนอุ้ยปุ้ยจริงๆนะคะ สามใบเถาทำมุนอุ้ยปุ้ยหมดเลยนะคะ บอกไว้ก่อนนะ มีอะไรมามุนอุ้ยปุ้ยหมดเลยนะคะ สามใบเถานี่แสบมากเลยนะ แสบมากเลย เด็กๆ พี่ต้อม ต้อม ต้อมเอ้ย ต้อมมาทำอะไรใต้นั้น <laughs> ออกมา ต้อมออกมา อันนี้นี่อีกคู่หนึ่งนี่อีกคู่หนึ่ง เอา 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 <laughs> เฮ้ย ฝั่งนู้นก็ส่องนก ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ส่องนกนะคะนน นก นกมาบินใกล้ๆนะคะ เนี่ยนกเขาเนี่ย นกเขานั่นน่ะ ตรงนู้นนะคะ นกเขาเนี่ย ตรงระหว่างกลางตรงนั้นน่ะ ฝั่งนู้นก็เป็น เป็นแตงร้านนะคะ แตงร้านเข้ามา มาอยู่ฝั่งนี้นะคะ แตงร้าน มาดูนกกัน เป็นภาพที่น่ารัก เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลย นี่สายแล้วนะคะ นี่เที่ยงแล้วนะ เที่ยงแล้วแดดยังไม่มา ยังไม่ส่องนะคะ จะส่องช่วงประมาณบ่าย บ่ายๆนู่นนะคะ ส่องเข้ามา ใคร ใคร ใครกอดขาแม่ สตาร์เหรอคะเดี๋ยวไว้แม่มีตังก่อน แม่จะทำที่เดินเที่ยวรอบบ้านให้ อันนั้นเอาไหม เอาไหม เอากันไหมลูก <laughs> ทำที่เดินเที่ยวให้รอบบ้านเลย เหมือนสะพานลอย <laughs> อุโมงค์รอบบ้าน เอาไหม เอ้ย เดี๋ยวแม่มีตังก่อน จะทำให้ เด็กๆคงสนุกน่าดูเลย ทำอุโมงค์รอบบ้านเนี่ย อุโมงค์รอบไปเลยนะคะ รอบบ้าน ให้เด็กเดินเล่นกัน <laughs> คงสนุกก็น่าดูเลย <laughs> พูดไปงั้นแหละ ทำไม่ได้หรอกนะคะ <laughs> ทำไม่ได้หรอก น่ารัก ใบตองใบตาลน่ารักมาก พี่ต้ม ต้มครับ นี่ค่ะ เอาที่นอนมาปูเรียงเรียงไว้ตรงนี้ให้กับเด็กๆนะคะ นี่เรียงไว้นะคะ ผู้ใหญ่ท่านเมตตาส่งที่นอนมาให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ทาวน์โฮมนี่ ทาวน์โฮม ทาวน์โฮมนี่คุณตาหมอคุณยายท่านซื้อไว้ให้ตั้งหลายหลังเลยนะคะ คุณตาคุณยายซื้อไว้ให้เด็กๆ เรียงก็มาตั้งให้เด็กนอนเข้าไปนอนกันนะคะ เนี่ยตั้งเรียงแบบนี้นะคะ ทาวน์โฮมตั้งหลายหลังอยู่ฝั่งโน้นก็มีนะคะ อยู่ในบ้านก็มีนะคะ ทาวน์โฮม นี่ฝั่งนี้ก็มีนกนี่ นกมาเต็มเลยนะคะ นกจะมาแบบเยอะมากอะที่บ้านหลังเนี้ย นกมาเยอะมากเพราะว่า เพราะว่าแม้แต่นกอะเขาก็รู้เนาะว่าตรงไหนที่เขาปลอดภัยเนาะ เขาก็พากันมานะคะ มาบินมาเล่นแบบวิ่งข้ามไปข้ามมาเนี่ยค่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ ฝั่งนู้นต้นไม้นั่นน่ะ คือเขามีความสุขสนุกสนาน โอ้ยอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นบางวันที่แม่เกียงถ่ายคลิปเนาะ นกมาเป็นฝูงเลยนะคะ มาหยอกล้อกันบนหลังคา มาเล่นกันน่ะ เยอะมากเลยนะคะ มาเป็นฝูงแบบมันเขามีความสุขอะ เขาไม่ต้องถูกอันตรายโดนยิงเอาไป เอ่อ เป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเรื่องปกติของ ของคนต่างจังหวัด บางพื้นที่นะคะ ที่เขาแบบว่า เอ่อ ยิงนกไปกินเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาถือว่าเป็นเรื่องสนุกอะนะคะ แต่สำหรับ เอ่อ แม่เกียง แม่เกียงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสงสารนะคะ เพราะว่าเขาให้เขาอยู่ธรรมชาติ อยู่บินธรรมชาติอะไรเงี้ย คนเรากินอะไรก็กินไป แม่เกียงคิดแค่นั้น <laughs> นี่อย่าว่ากันเด้อ ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับแม่เกียง แม่เกียงคิดแบบนั้นแหละ กินอะไรก็กินไป มีอะไรก็กินไป อย่างเงี้ยค่ะ เป็นภาพที่น่ารักธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เอาสิ่งดีๆ สวยงามสวยงามมาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะคะ คลิปนี้มีพี่ต้มนะครับ เอฟ ซี ดูแล้วก็จะได้ดีใจชื่นใจเนาะนะคะ ไม่เลิกนะคะ ไม่เลิกนะ ไม่เลิกดูนกนะคะ นกมาใกล้มากเลยนะคะ แม่เกียงไม่อยากเดินไป ถ้าแม่เกียงเดินไปเนี่ยนกเขาจะบินนะคะ บินหนี เพราะเขากลัวคนอยู่แล้วนะคะ นกอะแม่เกียงดูต้นไม้นะคะ มี เอฟ ซี ห่วงว่าถ้าเอาต้นไม้มา มา มาวางไว้อะ อย่าเอาต้นไม้ที่เด็กๆกินอันตรายนะคะ แม่เกียงไม่เอาแบบเด็กๆอันตรายนะคะ แม่เกียง หรือเอาแต่ต้นไผ่ดูดูก่อน <laughs> ดูก่อน เอาต้นไผ่อย่างเดียวก็ได้เนาะ ต้นไผ่แมวมาทำเป็นดีๆให้เด็กได้กินกันก็ได้เนาะ หรือยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ความคิดเปลี่ยนแปลงวันวันหนึ่งความคิดเปลี่ยนไปหลาย หลายแบบความคิดเปลี่ยนไปเรื่อยแหละ อันไหนที่อยากจะให้ลูก เอ่ออยู่ดีมีสุขอันไหนที่จะให้ลูกชอบอยากให้ลูกแบบดูแบบอยู่อย่างสุขสบายก็คิดไปนะคะแม่แม่คิดแต่เรื่องนี้แหละวันวันหนึ่งคิดแต่เรื่องลูกเรื่องเต้านี่แหละอยากให้ลูกอยู่สบายอยากให้ลูกเนี่ยดูนะคะ ความร่าเริงแจ่มใสอยู่มีความสุขแค่นี้พอแล้วเนี่ยค่ะวันวันหนึ่ง ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ดูแลลูกให้ดีๆนะคะวันวันหนึ่งแม่แกงคิดแต่ว่าเราจะดูแลลูกให้เราให้ดีๆนะคะดูแลสุขภาพลูกดีๆลูกเป็นอะไรยังไงคอยดูลูกอะไรเงี้ยค่ะก็แค่นั้นเองนะคะวันวันหนึ่งเราเอาใจใส่ลูกเราดีกว่านะคะ เราก็จะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ความสุขหาไม่ได้ที่ไหนนะคะนอกจากตัวเราเองนะคะ ความสุขหาได้จากตัวเราเองนะคะ ถ้าเราไม่ส่งใจไป ที่อื่นความสุขเกิดขึ้นกับเราตลอดนะคะ เอาใจไว้ที่กับลูกๆนี่แหละนะคะส่งเอาใจไว้กับที่ลูกแล้วก็ความสุขก็จะเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะแบบที่ที่ว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ดูเอานะคะเนี่ยเห็นไหม ดูเอานะ หมดคู่หนึ่งก็เหลือคู่หนึ่งนี่สตองเอ้ยสตาร์กับสแตมนะคะ นี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วนสตองอยู่นี่นะคะเนี่ยไอ้อ้วนสตอง อ้วนมากอ้วนเหมือนเหมือนสตูนสตูนช่องแม่กิ่งนะคะฝากดูช่องแม่กิ่งกับแมวจรด้วยนะคะก็จะมีสตูนนะคะเนี่ยสตูนก็เด็กๆกลุ่มเดียวกันนี่แหละนะคะจะอยู่กับแม่กิ่งนะคะน้องน่ารักมากน้องคล้ายๆกับสตองนะคะ ฝากกดเข้าไปดูในช่องแม่กิ่งกับแมวจรด้วยนะคะ ดูดู มวยปั้มมวยปั้ม นี่ก็เล่นหางเขา <laughs> คนนี้เขาเล่นหางเขาสตองเล่นหางเขา เบาๆนะลูกเบาๆนะเบาๆนะลูก อย่าเล่นแรงนะ เบาๆนะลูกแต้มแต้มน้องเป็นผู้หญิงนะลูก น้ำตาลผู้หญิงนะลูก <laughs> น่ารักมากเลย คลิปนี้ยาวมากเลย น่ารักมาก ไปแล้ว เท่านี้นะคะ เอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ สิบกว่านาทีนะคะ ก็ดูแล้วมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขนะคะ